สวยมากเลยอันเนี้ย วันนี้ F จาก Variegated House Farm ชิง เสร็จแล้วหนึ่งต้น อันนี้เรียกว่าไม้มิตรภาพนะครับ ว้าว ว้า สวยมากเลยอันเนี้ย อันนี้แบบเป็นหน้าไม้ที่เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เจ้าของเขาตั้งชื่อว่า Aura Neon ว้าว ไว้ผมมารีวิวอย่างละเอียดอีกทีนะครับ ก็อันนี้เรียกว่าไม้มิตรภาพนะครับ ขอบคุณสวน พี่เก่งนะครับ สวน Variegated House Plant นะครับ มากๆเลย ลงจอดอย่างปลอดภัยเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้ โอ้โห สวยสวยสวย